สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ความคืบหน้าของโปรเจกต์นะคะ ซึ่งโปรเจกต์ที่ได้รับมอบหมายก็คือการระบุตำแหน่งรถรางด้วยการประมวลผลภาพค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Siriwan Phankokkruad นะคะ รหัสนักศึกษา บี หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง ค่ะ ทำโปรเจกต์ร่วมกับนางสาวธนัชชา มุสิกาสวัสดิ์ รหัสนักศึกษา บี หก หนึ่ง เอ่อ B ขอโทษค่ะ บี หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สอง สี่ ค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ สิ่งที่ได้ทำไปแล้ว ก็คือการค้นหาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับหัวข้อที่อาจารย์ได้มอบหมายให้ค่ะ ซึ่งหัวข้อแรกนะคะก็คือการอธิบาย localization ค่ะ localization เนี่ยคือการปรับซอฟต์แวร์ให้เข้ากับภาษาหรือสิ่งที่เราต้องการที่จะสร้างขึ้นมานะคะ พูดง่ายๆและให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ เราต้องการปรับซอฟต์แวร์ให้เข้ากับภาษาท้องที่และความต้องการด้านเทคนิคที่แตกต่างกันของตลาดเป้าหมาย อีกทั้งยังเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งของ globalization ค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยเราต้องการขยายออกไปยังประเทศใดประเทศหนึ่ง เราก็ต้องมีมากกว่าภาษาอังกฤษที่เป็นภาษากลาง ก็คือควรที่จะทำธุรกิจของเราเนี่ยให้เป็นที่เข้าใจของคนในท้องถิ่น หรือคนในประเทศนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาที่ใช้ สี ประเพณีวัฒนธรรม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนโลโก้หรือว่าตราสินค้าของเราให้สอดคล้องกับประเทศนั้น เอ่อ มันก็เป็น เป็นไปทางเดียวกันค่ะ คือ localization ที่จะทำในโปรเจกต์จบของเราก็เราอาจจะต้องมีการปรับซอฟต์แวร์ให้เข้ากับสิ่งที่เราจะสร้างขึ้นมาค่ะ ในหัวข้อต่อไปนะคะก็คืออธิบาย SLAM ค่ะ SLAM เนี่ยเป็น robot หรือว่าหุ่นยนต์ที่สามารถระบุตัวเองในแบบเรียลไทม์อะค่ะ สามารถเดินไปในทิศทางที่กำหนดแล้วก็หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ SLAM Robot เนี่ยได้ถูกนำมาใช้ในหุ่นยนต์นำทางอัตโนมัติเกือบทั้งหมดที่เราเห็นในตอนนี้ ซึ่งรวมถึงยานยนต์อิสระ ยานพาหนะทางอากาศอัตโนมัติ เครื่องดูดฝุ่น หุ่นยนต์ของเล่น เช่น Drive อังกฤษ เอ่อ หุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่เป็น SLAM เป็นแกนหลักของหุ่นยนต์ส่วนใหญ่ที่พยายามนำทางอย่างอิสระในปัจจุบันที่เราเห็นกันค่ะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายคืออธิบาย อาร์ โอ เอส Robot โอ เอส ค่ะ อาร์ โอ เอส Robot โอ เอส เนี่ยย่อมาจาก Robot Operating System นะคะ เป็นระบบที่สร้างขึ้นเพื่อทำให้เกิดความยืดหยุ่นในการเขียนซอฟต์แวร์ควบคุมหุ่นยนต์ ซึ่งใน อาร์ โอ เอส อาร์ โอ เอส เนี่ยจะรวบรวมชุดเครื่องมือแล้วก็ชุดคำสั่งต่างๆที่จำเป็นในการพัฒนาหุ่นยนต์เอาไว้ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะลดความยุ่งยากในการสร้างหรือว่าพัฒนาหุ่นยนต์ที่มีความซับซ้อนค่ะ แล้วก็จะทำให้มีประสิทธิภาพในการพัฒนาหุ่นยนต์ได้หลากหลายรูปแบบค่ะ ซึ่งอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อนี้นะคะ ก็คือ อาร์ โอ เอส เนี่ยจะแบ่งคอนเซปต์ออกไปเป็น สาม คอนเซปต์ค่ะ ก็คือส่วนแรกนะคะ คอนเซปต์แรกก็คือ อาร์ โอ เอส Computation Graph Level เป็นคอนเซปต์ของระบบ อาร์ โอ เอส ค่ะ คือการแบ่งโมดูลการทำงานของหุ่นยนต์ออกเป็นส่วนๆ แล้วก็ให้แต่ละส่วนเนี่ยส่งข้อความคุยกันผ่านทาง topic ต่างๆ ในรูปแบบของ peer to peer ค่ะ กับส่วนอื่นๆ โดยจะมี อาร์ โอ เอส Master เนี่ยเป็นตัวบริหารจัดการการทำงานของระบบทั้งหมดในหุ่นยนต์ตัวนี้ แล้วก็คอนเซปต์ต่อไปนะคะ คอนเซปต์ที่สอง คือ อาร์ โอ เอส File System Level ค่ะ คือระบบจัดเก็บไฟล์เป็นระบบหนึ่งของ อาร์ โอ เอส ค่ะ ซึ่งจะเป็นแหล่งทรัพยากรในการเรียกใช้งานในแต่ละ node ในแต่ละโมดูลนะคะ ส่วนสุดท้าย คอนเซปต์สุดท้ายก็คือ อาร์ โอ เอส Community Level จะเป็นส่วนคอนเซปต์ของ ผู้ใช้ระบบ อาร์ โอ เอส ด้วยกันค่ะ ก็คือจะเป็นแหล่งที่ใช้ในการศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้ ดาวน์โหลดแพ็กเกจต่างๆมาใช้งานค่ะ อีกทั้งยังเป็นแหล่งเผยแพร่แพ็กเกจที่เราได้ออกแบบขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ให้เราลองจินตนาการสมมุติว่าถ้าหากต้องการสร้างหุ่นยนต์ที่มีรูปแบบการทำงานเพียงแค่ สาม ข้อนะคะ ก็คือ หนึ่ง ต้องการให้มีกล้องเชื่อมต่อที่หุ่นยนต์ สอง หุ่นยนต์อ่านค่าข้อมูลที่ส่งมาจากกล้อง แล้วก็นำไปทำ image processing ง่ายๆ หรืออะไรก็ได้นะคะ สาม คือต้องการให้มีรีโมทแล็ปท็อปเนี่ยเชื่อมต่อระยะไกลเพื่อดูวิดีโอที่ส่งมาจากตัวหุ่นยนต์ เนี่ยจะเห็นได้ว่าความต้องการของหุ่นยนต์เนี่ยมีเพียงแค่ สาม ข้อ แต่ถ้าเรามาทำหุ่นยนต์จริงๆแล้วอ่ะจะมีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก ถ้าหากเชื่อมกล้องกับหุ่นยนต์แล้วจะอ่านค่าข้อมูลที่ส่งมาได้ยังไง ถ้าหาก ได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยจะนำไปประมวลผลด้วยวิธีการใด แล้วก็สุดท้ายวิดีโอที่ส่งมาจากกล้องเนี่ย ที่อยู่บนตัวหุ่นยนต์ เราจะดูด้วยคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆได้ยังไงค่ะ คือแน่นอนว่าถ้าหากไปเขียนโปรแกรมบน source code เนี่ยจะต้องมีโค้ดจำนวนเยอะมากๆแน่ๆ เราก็เลยต้องการใช้ระบบ อาร์ โอ เอส Robot โอ เอส ขึ้นมานะคะ ก็คือ ถ้าใช้ระบบนี้มาจัดการระบบดังกล่าวจะสามารถอธิบายการทำงานได้เป็น step เลยค่ะ อย่างแรกก็คือเริ่มต้นการทำงานของ อาร์ โอ เอส Master ซึ่งเป็น node หลักในการลงทะเบียนของทุก node ในหุ่นยนต์ตัวนี้ แล้วเราก็เริ่มต้นการทำงานของ Camera Node ถัดไปเป็น Image Processing Node แล้วก็ Image Display Node แล้วก็ให้มันทำงาน step ต่อไปก็คือทำวนลูปซ้ำไปซ้ำมาตามคำสั่งของเรา ซึ่งอธิบายในแต่ละ node ก็คือ Camera Node เนี่ยอ่านค่ารูปภาพที่นำมาจากกล้องที่ติดอยู่บนตัวหุ่นยนต์นะคะ จากนั้นก็ publish ค่าข้อมูลนั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า image data เอาไว้คุยกัน แล้วทีเนี้ย image processing node แล้วก็ image display node เนี่ยจะทำการ subscribe ข้อมูลจาก topic ที่มีชื่อว่า image data จากตัวเมื่อกี้ค่ะ เพื่อนำค่าข้อมูลที่ได้เนี่ยไปใช้งานต่อ เราจะเห็นได้ว่า จากที่เราต้องเขียนโค้ดทั้งหมดอยู่ในหน้าเดียว ใน source code หน้าเดียวที่เยอะๆเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเขียนเป็น node node แยกกัน แล้วก็ให้แต่ละ node เนี่ยส่งข้อความถึงกันทำให้มีความยืดหยุ่นในการพัฒนาหุ่นยนต์มากขึ้น แล้วก็ถ้าหากเราจะเปลี่ยนกล้องแบบใหม่มา เราก็แค่เอาใส่แทนตัวเดิมค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเพียงแค่ Camera Node ตัวนั้น แล้วก็ให้ Publish ค่าข้อมูลนั้นเป็น Topic เอาไว้คุยกันได้เหมือนเดิม อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของข้อมูลที่หามาแล้วก็ทำผ่านมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ในสัปดาห์ต่อไปสิ่งที่ทำก็คือหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องการจะสร้างเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ค่ะ แล้วก็ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ บอร์ดที่จำเป็นจะต้องใช้ แล้วก็หัวข้อที่อาจารย์มอบหมายให้ในลำดับต่อไปค่ะ ปัญหาที่เจอก็คือตอนนี้มีโปรเจกต์ในส่วนของรายวิชาอื่นๆร่วมด้วย ก็เลยทำให้ต้องแบ่งเวลาในการทำงาน ซึ่งอาจจะทำให้ล่าช้าหรือว่า ไม่ค่อยรอบคอบในแต่ละโปรเจกต์ค่ะ ก็ต้องจัดสรรเวลาตัวเองให้ดีมากกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ